สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมก็สู่โลกของเอลนะครับวันนี้เราก็มาเล่นห้อง PVP Classic กันนะครับผมก็คลาสสิกอย่างที่ว่าครับจะเป็นเซตอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Brutal Warrior ไม่ใช่เซตใหม่ๆจะเป็นเซตเก่าๆที่ทุกคนรู้จักกันนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นตัว XL พัทนะครับหรือว่า J ไตเสานะครับผมโดยการเล่นนะครับโดยการเล่น Overload นะครับผม Overload มันก็จะเป็น Overload ที่ top มากๆทุกคนอาจจะคิดถึงสำหรับ Overload นะวันนี้นะครับผมจะมาเปิดตำนาน Overload ของเรากันนะผมคิดถึง Overload มากนะครับผมวันนี้นะครับดู status ตัวเราได้เลยนะครับเป็นที่ 6,400 เป็น 6,200 ดูคีย์ครับ 75/209 นะครับไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอบคุณทุกคนมากๆที่มาช่วยกันเล่นนะครับจริงๆไม่มีคนเครื่องหมายหายเครื่องหมายหายไปไหนใครตุนเครื่องหมายใครตุนหายไปไหนนะครับผมมาดีกว่าเรามาเล่นกันดีกว่าครับเรามาเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับ PVP Classic อาจจะ lag ๆบ้างนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหาอยู่นะครับทุกคน เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอยู่นะครับทุกคนอาจจะ lag ๆบ้างไงก็ต้องทำใจนะครับด้วยความที่เซิร์ฟเวอร์มัน lag อะเนาะเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็อยากให้ทุกคนก็อาจจะมีช่วงกระตุกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมไม่ถือว่าเป็นปัญหามากนะครับผมแต่ว่าก็เตือนไว้ก่อนครับเผื่อทุกคนแบบเคลียร์กูเซ็งว่า lag อะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อทุกคนจะเซ็งกันนะผมบอกไว้ก่อน ดีกว่าเดี๋ยวทุกคนแบบไม่รู้แล้วมาเซ็งอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ดีเอา อุ้ยโอ้โหเอาดิเอาดิตอนนี้เรา1ตาย1นะครับเราต้อง save score ตัวเองนะครับเราต้อง save score ตัวเอง เราต้อง save score ตัวเองสุดมากๆเลยครับ เรียบร้อย โอ้โหยัดเท่ผมอีไม่โดนว่ะกดดูดแล้วอีไม่โดน อะไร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 อุ้ยสกอร์ทีมเขานำแล้วนะสกอร์ทีมเขานำแล้วนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งค่อยๆตั้งวันนี้ผมเพิ่งมาเล่นแบบนานๆที่ผมมาเล่นนะ โอ้ยอีบ้าไปสองทีมึงบ้าเปล่าวะ มึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าปะดิมึงอีบ้าไปสองทีนี้มึงอีบ้าไปสองทีนี้มึงจะบ้ามึงจะบ้ามึงบ้าปะนี่ โอ้โหเรียบร้อย แม่งเอ้ยไม่รู้ใครตรวจพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนใครตรวจพี่ก็บอกไม่ได้จริงนะเนี่ยพี่ก็งงไงพี่ทักใครตรวจว่าพี่แม่งงงว่ามันหายไปไหน คือผมว่าผมต้องเอาจริงแล้วว่ะทุกคน ผมต้องเอาจริงแล้วว่ะทุกคนผมพูดจริงๆผมต้องเอาจริงแล้วว่ะผมต้องแบบจริงจังผมไม่จิงโจ้แล้วว่ะ ไม่ได้แล้วว่ะจิงโจ้ไม่ได้แล้วโอ้โหกดดูดเย็ดเคสวยจัดจังหวะนี้ สวยจัดจังหวะนี้ผมยกให้เลยครับ MVP ครับ ใจมากๆ เน้นๆเพื่อเธอ มาว่าหนีก่อน โอ้ผมตายนะทำไปเล่นผมไม่รอดแล้วเนี่ย อุ้ยผม4ตาย5แล้วทุกคนเนี่ยผลของการไม่เล่นนานพวกไม่เล่นนานๆนะไม่จะเป็นอย่างเงี้ยหลอนๆหมอนอยู่ไหนอย่างเงี้ยน่ะ สวยว่ะหูเรานำนะสกอร์เรานำนะไม่เป็นไรกูอยู่ที่โหลก็ได้แต่ขอทีมกูชนะได้ไหม กูยอมอยู่ที่โหลเลย โอ้ยตี2ทีมานานเต็มหลอด โอ้ยีผมด้วยยีผมด้วยโอ้โหเกินเกินเกิน เกิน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 แต่ร้ายเกินพูดจะกูเป็น MVP นะเว้ยเห็นอย่างเงี้ย กูเป็น MVP นะเว้ยเห็นอย่างเงี้ย กูเป็น MVP นะเว้ยอย่าดูถูกนะเว้ย อุ้ยโอ้โหแม่งกระตุกนิดนึงเห็นป่ะเมื่อกี้นะผมคิดว่าลูกกระสุนนั้นมันไปตรงนู้นเว้ยแต่แม่งมาโผล่ตรงหน้ากูขอร้องขอร้อง หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน ไม่โดนว่ะ ผมว่าตอนนี้ผมไม่ต้องอีแล้วผมตีเอาดีกว่าว่ะว่ามีประสิทธิภาพกว่าเยอะเลย วิ่งอีแม่งอีไม่โดนนะสัตว์เป็นไรก็ไม่รู้อีไม่โดนนะ จะร้องไห้ฟ้องแม่ อีโหอีปะเนี่ยโหอีสวนได้นะ นี่แน่อีสวนได้เนี่ยเปล่า โอ้ยยังได้อยู่ว่ะจังหวะอีสวนเฮ้ยโอ้โห โหทำไมอีโพมาทำไมอีโพมา อีโพมา8ตาย8ยังไม่น่าเกลียดกูต้องเป็น MVP นะเว้ยเห็นอย่างเงี้ยกูเป็น MVP อันนี้ มาดิมาดิ โดนอีเนี่ยโดนอีเนี่ยพุดก่อน โอ้โหเรียบร้อยพวก เล่นกูละ ยิงมั่วๆไปไม่โดนไอ้สัตว์ ขอร้องได้ไหมโอ้โห โดนเหรอโอ้กูไหว้แล้วโอ้มึงอีโดนทันที กูไหว้แล้วกูขอกูไหว้แล้วมึงอีโดนทันทีเถอะกูอายเขา ได้อยู่ กูขอร้องแล้ววิงวอนต่อฟ้าดินโอโดนอีโดนสักที เกือบไปแล้ว กูเบิดคำที่ว่าวกับตัวเองว่ะกูพูดตรงๆนะ กูแม่งเบิดคำที่ว่าวกับตัวเองว่ะกูไม่รู้จะพูดยังไงกับตัวเองแล้วตอนเนี้ยคือสกอร์ที่กูทำได้เนี่ยมาจากอีแค่ตัวเดียวมั้งที่เหลือก็วิ่งอีวิ่งวิ่งตีวิ่งอะไรก็ไม่รู้ กูข้อร่องว่ะ กูข้อร่องว่ะกูเหนื่อยว่ะ กูเหนื่อยว่ะนี่ดูผมจะเล็งไปข้างบน โอ้โหเขากดโล่ดีนะกูไม่เล็งไป ถ้ากูเล็งไปนี่ไม่โดนนะ อย่าทำอย่างนี้เลยอีได้ นี่แน่โอ้โหโดนแล้วโอ้ดีใจกูหน่อยดิกูโดนแล้วเว้ย เฮ้ยกูโดนอีโดนแล้วเว้ย อีผมง่ายๆอย่างเงี้ยหรอ เกินไปเป้าดูสกอร์15ตาย9น้องไม่กากนะ MVP นะถึงจะเป็นที่4ก็ตามแต่ MVP นะน้องเห็นไหมเนี่ย MVP ดูไว้เจดูเอาไว้ดิเขาเรียกว่าทำสกอร์ตอนสุดท้ายน้องถึงจะอีไม่โดนแต่กูตีได้เว้ย ใครอีโดนจะอีไป กูอีไม่โดนแม่งกูจะร้องวะ ไข่ตุ๋นมันหายไปเลยอะไข่ตุ๋นพี่ก็ไม่รู้ว่าไข่ตุ๋น พี่ก็เศร้านะเว้ยจริงๆพี่ก็ไม่รู้จะทำไงอะไข่ตุ๋นพี่ไม่รู้ทำไงจริง ไงเป็นไงใครอีโดนก็โดนกูอีไม่โดนทำไมอะเทปะล่ะ นะครับผมต่อไปตาที่2ครับตานี้ก็บอกแล้วว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ยนี่แบบเป็นเดือนนะก่อนจะกลับมาเล่นแต่ละทีอ่ะโหยังคงความได้เปรียบความโง่เง่าเต่าตุ่นที่อีไม่โดนอยู่ <laughs> ไปรอชมตาต่อไปกันลุยแล้วผมว่าซามูไรตัวนี้ตัวเดือดป่าเถื่อนเลือดพลาดไม่เป็นไรโหป้องกันอย่างเยอะสงครามในไรได้อยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ไป มาครับ มาครับมาครับมาครับมาแล้วเว้ยเกมที่2ของเราทุกคนนะครับผมว่าผมต้องทำสถิติให้มันดีว่ะ โอ้โหแตกวะเนี่ยแตกวะเนี่ยโอ้โหอย่างแรง โอ้โห อีสองครั้งแรกมันเท่เกินไอ้นี่มันเท่เกิน แม่งเท่เกิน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  นี่มันเอาจัด ไอ้นี่มันเอานะ จัดไป3-1สกอร์เปิดมาก็3-1แล้วโอ้โหเขาอีตัวโอ้โหขี้แทบแตก โอ้โหโดนว่ะดีนะกูฆ่าได้ก่อนดีนะที่กูฆ่าได้ก่อนดีนะกูฆ่าได้ก่อนเสียงไลฟ์ผมเองนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะขออภัยผมขอขยับหูฟังแป๊บนึงเมื่อกี้นะหูฟังผมไม่เข้าที่ ขยับมาละ เฮ้ยทำไมเขาเดินหนีเอ้า เดินหนีผมทำไมโอ้โหเล่นแมคโครอีกแล้วเล่นแมคโครอีกแล้ว เล่นแมคโครใช่ไหม ไม่ได้นะไม่งั้นเขาดูดผมหมดหลอดแล้วเมื่อกี้นะ สวยเพื่อนเอาเรื่องจัด ค่อยๆเล่นเขาเป็นซูโม่ เขาเป็นซูโม่ เพื่อนเขาอีก่อนเว้ยแต่เขากดดูดไปแล้วเว้ยเมื่อกี้ที่เพื่อนเขาอีก่อนถ้าเขาเพื่อนเขาไม่อีนะกูแตก โอ้โหอีว่าวอีกแล้วนรกแตกมึงอีว่าวทุกเกมอะ มึงบ้าหรือเปล่ามึงอีว่าวทุกเกมอะ ไอ้อีว่าวทุกเกมเลยเป็นอะไรของมึงเนี่ย โอ้กูว่ามึงเพี้ยนแล้วโอ้สมองมึงเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ย นี่แน่โดนจนได้ ต้องอย่างนี้ว่าผมว่าต้องอย่างนี้แล้ววะไม่งั้นแม่งกูอีไม่โดนเลยแบบอีเพียวๆเนี่ยกูอีว่าวตลอด ราชาแห่งการอีว่าวไม่ใช่ใครกูเอง มึงบ้าหรือเปล่าอีไม่โดนสักตัว มึงยืนกัน3ตัวมึงอีแหวกช่องกลางไปได้ไงช่องแคบปะละกามึงแหวกไปได้ โอ้ ไม่ตายเฉยสภาพขอร้องเถอะ นี่แน่นี่แน่กระโดดถีบ บอกเลยทุกวันเนี้ยทำอะไรไม่ได้ก็กระโดดถีบตีเอาแม่งเอ้ยอีไม่โดนนะก็ต้องตีเอาสภาพ มานี่หน่อย มาเล่นกันเถอะ โอ้โหวิ่งมาอีผม โอ้ ท้อใจว่ะ เนี่ยกูท้อว่ะ กูท้อว่ะ อีไงให้โดนวะตอนนี้คือลุ้นอย่างเดียวกูจะอีโดนไหมเนาะกูท้อกูท้อกูจะร้องไห้ไง กูจะร้องไห้ว่ะ ผมพูดจริงๆนะเว้ยผมจะร้องไห้ว่ะทุกคนผมอีไม่โดน ไอ้สัตว์เอ้ยกูเครียดกูอีไม่โดน เครียดว่ะ กูเครียดว่ะ สวย โอ้โหสวยเพื่อนเล่นดีมากตอนนี้เราก็ประคองสกอร์ตัวเองครับ8-5ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีอยู่ เป็นสกอร์ที่ไม่น่าเกลียดครับ โดดนะเนี่ยโอ้โหกูว่าแล้วกูคิดไปแล้วเนี่ยคือผมรู้เว้ยแต่ผมขยับไม่ทันแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันขยับยังไงให้ทันอ่ะมันรู้นะเว้ยมันรู้ว่าเขาอีมาแน่สภาพนั้นอ่ะมันเป็นจังหวะที่แบบมันสมควรแล้วครับ เกือบตายกู โอ้ยแมงกูจะได้คิวอยู่แล้ว ไอ้นรกแตก โอเค แต่ตัวนี้ก็ยังดี นี่แน่กูอีโดนแล้วเว้ยโอ้กูจะร้อง บอกจริงกูอีโดนแต่ละทีนี่น้ำตากูจะไหลริน ทุกคนคงจะลุ้นเหมือนผมใช่ไหม ว้าอย่าทำผมผมขอร้องผมขอโทษผมผิดไปแล้ว หุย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  มึนมึนมึนโอ้ยกูโดนซ้ำมันโดนลุมสกรรมยำเป็ด ตั้งใจก่อน อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับดิวทิวสวัสดีอยากเข้าไปเล่นด้วยแต่โดนยึดคอมไปตอนละเรียบร้อยทำไมโดนยึดอ่ะ เราไปเกเรอะไรมาหรือเปล่าเขายึดคอมมา นี่จับทีแม่งซะโอ้โหอีกูตัวเดียวจิตใจทำด้วยอะไรจิตใจทำด้วยอะไรอีผมตัวเดียวอ่ะ จิตใจทำด้วยอะไรผมถามก่อนจิตใจทำด้วยอะไร นั่นใจมนุษย์ใช่ไหมโหดเหี้ยมอำมหิต นี่แน่โดนสองตัวเอ้ยกูโดนสองตัวแล้วนานๆทีขออีกทีนึง ไปแล้ว ช็อตนี้ได้อยู่ช็อตนี้ได้อยู่ถือว่าไอตอนที่ว่าวๆนี่คือเราเอาคืนมาได้เลยนะ สวยสวย15ตาย8สกอร์เดิมปะนี่ สกอร์เดิมปะนี่เหมือนรักษามาตรฐานเอาไว้อะเหมือนมาตรฐานไม่อยู่เท่านี้ก็อยู่เท่านี้ ไม่มีกาดไม่มีเกิน มาตรฐานแบบเท่านี้ก็เท่านี้ ขอโทษทีมด้วยครับของไม่ถึงโอ้ยไม่เป็นไรสนุกสนุกครับ สนุกสนุกครับสนุกสนุกครับโอเคครับต่อไปเป็นตาสุดท้ายก็ ชนะมา2ตาแล้วเนาะตาสุดท้ายไม่รู้มันทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราจะพยายามให้ดีที่สุดตานี้ โดนน้องเอาไปเรียนออนไลน์โอ้โหจบเลยน้องเอาไปเรียนออนไลน์เศร้าเลย ผมเศร้าแทนเลย สู้ๆทุกคน ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้ผมต่อให้ผมแพ้ผมก็จะประคองสกอร์ตัวเองไว้ให้แบบไม่น่าเกลียดครับผมบอกเลยว่าผมจะแพ้แบบ ไม่ได้แพ้แบบไก่กวกอ่ะผมจะเป็นไก่ที่แบบกลางปีกบิน มันจะเป็นไก่ที่กลางปีกบินเว้ยแต่ตอนนี้อีให้โดนก่อน ตอนนี้อีให้โดนก่อน อันนี้ต้องอีให้โดนก่อนกูอะสภาพเนี้ย รู้จักสภาพแล้วอะรับไม่ค่อยจะได้ว่ะสภาพอีของตัวเองอะอีไม่ค่อยจะโดน ตั้งใจเนี่ยตั้งใจอีผมมันเนี่ยพัทลักษ์ ตั้งใจอีผมว่าจังหวะเนี้ยผมดูนะเพื่อนผมยืนอยู่2คนน่ะ ทำร้ายผมเกินไปเมื่อกี้อะ นี่แน่เตะทิ้งเลยตายโอ้โหอีใส่รีเฟกเดือดปลาเถื่อนเลือดพลาดไม่ต้องสนใจรีเฟกอะอีทิ้งแม่งเลย นี่แหวกช่องกลางระหว่างเธอ โคตรแม่มึง มึงเห็นปะเมื่อกี้เนี่ย คนยืนอยู่2คนน่ะมันแหวกไปได้อะลูกโอเวอร์โหลดผมอะมันเท่เกินน่ะ อีไม่ตายขายทิ้งนะไอโอเวอร์โหลดอันเนี้ยขายทิ้งนะอย่าไปหาเล่นอีกนะอย่าไปหาทำอีกนะโอเวอร์โหลดอีคนไม่ตายเนี่ยขายทิ้ง ขายทิ้งเนี่ย เขาก็เน้นเกินเขาก็เน้นให้ผมเกินบางทีอ่ะโอ้โหนี่คือกระตุกอะไรนะกระตุกอะไรนะอุ้ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เอายิงไปโดนเอาติดเชื้อผมแล้วเนี่ยติดเชื้อผมนี่ติดเชื้อผมนี่ นี่แน่นี่แน่ติดเชื้อผมติดเชื้อผมนี่ติดเชื้อผมใช่ไหม ไอ้หมอ อุ้ยโอ้โหโดนคิวตายโอ้โหอนาถใจจัดกูโดนคิวตาย แม่งเอ้ยแรงเกิน มันทำอย่างนี้ได้ด้วยโอ้แล้วก็ไม่บอก เพราะผมต้องเอาจริงว่ะทุกคนผมติดเล่นไม่ได้แล้วว่ะผมติดเล่นไม่ได้แล้วว่ะ มันต้องเมื่อกี้นะผมว่าต้องเป็นซิทมาครับไม่งั้นไม่ตายใช่ปะ ควรเป็นซิทมาว่าแล้ว สวยจัด เอาจริงนะทุกคนขอเอาจริงก่อนนะผมขอแบบเน้นๆก่อนผมจะเน้นๆให้ทุกคนดูว่าผมนั้นนะไม่ธรรมดา เอาจริงเอาจริงผมบอกเลยว่าผมต้องเอาจริงละ ต้องทำสกอร์แทนเพื่อนครับ ผมกดคิวไม่ทัน กดคิวไม่ทันกดคิวไม่ทันสวัสดีครับน้องดิว เที่ยกดคิวไม่ทัน สวย สวยสวย กด reflex มาสวยมากจังหวะนี้ทำดี สวย ค่อยๆเล่นครับผมว่าเราไหวนะถ้าเราค่อยๆเล่น เราต้องให้เพื่อนประคองให้ โอ้จับแล้วยี ทุกคนค่อยๆทำสกอร์ทีละหนึ่งอะทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งได้อยู่ สวย สวย เข้ามา กด reflect สวยโคตรสวย สวยตายเนี่ย อุ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องทุกคนเอาเรื่องค่อยๆเล่นเว้ยผมได้ MVP อยู่ด้วยทุกคนค่อยๆเล่นนะถ้าดู stream อยู่ค่อยๆเล่นนะผมว่าไหวเว้ย ไม่แพ้ไม่แพ้ โอ้โหโดนทีไอ้สัตว์เอ้ยตายเลย ไม่น่าหาเรื่องเลยจังหวะนี้ผมพลาดเว้ย ไม่น่าไปเปิดเขาเลยหุยแหลกไม่เป็นไรขอ item นี้หน่อยสวย ให้ mana เพื่อนได้ให้ mana เพื่อนได้ ต้อง W ทิ้งครับไม่งั้นผมโดนทีมอีก โอ้ไอสัตว์โดนทีมอีกแล้ว จับทีมผมสองทีไม่เป็นไรผมมี mana ผมเกิดมาผมมี mana สวย โอ้โหกูแพ้สวยแล้วสวยแล้ว อุ้ยกูลืมกดออกสภาพเจพี่ขอโทษ ลืมกดออกสวยแล้วสวยแล้วทำดีแล้วทำดีแล้วผมโดนทีมไปสองตัวไงผมพลาดเองนี่แหละมันไม่ได้พลาดที่ใครเลยนะมันพลาดที่ผมนี่แหละผมโดนทีมไปสองตัวไงเข้าใจหาจับทีมด้วยนะทำดีครับทำดีครับทำดีครับทุกคนทำดีละทำดีแล้ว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 แม่งเอาเรื่องครับเอาเรื่อง ที่มึงลืมกดออกกูลืมกดออกสวัสดีครับสุเมธสวัสดีครับ